สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์ม ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไรในช่องหู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัวไรในช่องหูที่คุณหมอตรวจและก็ทำการ รักษาสำหรับการตรวจคุณหมอก็จะใช้เรื่องของการ กล้องส่องตรวจแล้วก็เก็บเอาขี้หูที่มีตัวอย่างมีไรในหูไป สำหรับเรื่องไรในหู ลักษณะอาการที่แมวเป็น จะมีลักษณะแบบไหนที่ให้เจ้าของสังเกตได้บ้างคะคุณหมอ
ลักษณะของขี้หูนะคะ เราก็จะพบว่ามีลักษณะเป็นผงๆเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกาแฟนะคะ เหมือนผงกาแฟอยู่ในช่องหู เป็นเหมือนแบบ เศษสีน้ำตาลดำๆแห้งๆนะคะ อยู่ในช่องหู บางทีมองเข้าไปใกล้ๆในเศษๆเหล่านั้น เราอาจจะเจอว่ามันมีสีออกขาวๆครีมๆปนกันอยู่นะคะ ซึ่ง มีโอกาสได้สูงนะคะ ที่จะเป็นไรในหู อ่าแล้วน้องแมวก็ยังมีอาการคันหูมากๆสะบัดหัวบ่อยๆ รวมทั้งพยายามเอาขาหลังมาเกา บางตัวเกาหนักคันหนักอาจจะมีแผลถลอกบริเวณช่องหู รอบใบหูรอบหัวได้นะคะอ่าสองสามสิ่งนี้ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นที่ให้ทุกท่านได้สังเกตน้องแมวของเรานะคะสิ่งที่อาอาจจะทำให้มีโอกาสเป็นไรในหูได้ก็คือเจ้าของไม่ได้ทำการพาน้องแมวมาหยอดยาป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจไรในหูเป็นประจำ เป็นประจำก็คือทุกๆหนึ่งเดือนหรือทุกๆสามเดือนขึ้นกับว่าคุณหมอเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนนะคะ ถ้าหากว่าน้องแมวตัวไหน มีการป้องกันหยอดยาเป็นประจำนะคะ ก็เราก็ไม่เคยเห็นเลยว่าน้องจะเป็นอะไรในหูหรือว่ามีปัญหาผิวหนังเห็บหมัดหรือปัญหาสุขภาพใดๆค่ะ แต่น้องแมวคนที่ไม่ค่อยได้รับการป้องกันโรคนะคะ ก็มักจะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้มากกว่าน้องแมวที่ป้องกันโรคอยู่เป็นประจำค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์สกอตติช เป็นเพศเมีย ซึ่งวัคซีนรวมที่เป็นวัคซีนที่จำเป็นก็ฉีดครบแล้ว แล้วก็เรื่องของไรในหูก็จะสามารถพบได้ในแมวเด็ก หรือว่าแมวที่อายุยังไม่เกินหนึ่งปี หรือว่าแมวที่ออกไปนอกบ้าน หรือว่าบริเวณที่ เลี้ยงเขามีแมวที่เป็นแมวที่ไม่มีเจ้าของ พวกนี้ก็แน่นอนเป็น แหล่งรวมของเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นตัวเห็บหมัดไร เวลาที่มีเห็บหมัดไรก็สามารถที่จะแพร่กระจายมาสู่ตัว ที่เลี้ยงในบ้าน หรือแม้กระทั่งไปเล่นด้วยกัน หรือว่าไปสัมผัสบริเวณที่ มีพวกเชื้อของ ปรสิตพวกไรพวกเห็บหมัดก็จะสามารถที่จะกระโดดขึ้นมา เนื่องจากพวกนี้ก็จะมีขี้หูเป็นแหล่งอาหารหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่เขาชอบอยู่แล้วสำหรับตัวไรก็จะเห็นว่าไรมีขาสามารถที่จะเดินหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยได้หรือแม้กระทั่งติดตามเสื้อผ้าเจ้าของแล้วก็นำกลับมาแล้วก็สามารถที่จะ เข้ามาติดในตัวแมวของเราที่เลี้ยงในบ้าน ก็เป็นได้ถึงแม้ จะเลี้ยงตัวเดียวสำหรับตัวนี้ก็เลี้ยงตัวเดียวก็ยังพบเจอได้เช่นกันซึ่งเวลาที่พบเจอก็จะ มีขี้หูเยอะเวลาที่เจ้าของเช็ดโดยน้ำยาทั่วไปหรือว่าน้ำยาปกติก็จะยังสามารถกลับมามีขี้หูได้ปกติสำหรับการทำความสะอาดช่องหูก็จะประมาณหนึ่งอาทิตย์สามารถที่จะเอาอยู่ถ้าเป็นสภาวะหูที่ปกติไม่มีเชื้อยีสต์แบคทีเรียหรือแม้กระทั่งตัวไรก็จะสามารถที่จะยังสะอาดอยู่แต่ถ้าตัวไหนที่พบว่ามี ไรในหูบ่งบอกก็จะมีเรื่องของขี้หูมาเร็วเช็ดวันหนึ่งข้ามวันก็สามารถมีขี้หูโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้อง อนำมา ตรวจเพื่อให้รู้ว่าในช่องหูเขาเป็นอะไร เพราะว่าในช่องหูก็จะมีเรื่องของนอกจากเรื่องของไรในหูก็จะมีพวกยีสต์แบคทีเรียก็มีอาการใกล้เคียงกันแต่ว่าสำหรับตัวไรในหูในช่องหูถ้าหากว่า เวลาที่เขาอยู่กันปริมาณที่ไม่เยอะมากบางทีก็จะนิ่งๆก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่ไปแตะตรงหูก็จะเริ่มมีอาการสะบัดสะบัดเพราะว่าไรในหูก็จะเริ่มเหมือนกับ แตกรัง ก็จะทำให้ แมวเกิดภาวะการเกาถ้าเป็นภาวะที่ร้ายแรงก็จะทำให้มีใบหูมี ห่อเลือดหรือว่าเลือดคั่งแล้วก็เกามากๆก็ทำให้ หูผิดรูปไปฉะนั้นวิธีการง่ายๆแล้วก็ในขณะที่เรา ทำวัคซีนหรือว่า ระหว่างเดือนเราสามารถที่จะหยอดยาประจำเดือนได้ถ้าพบไรในช่องหูก็สามารถที่จะหยอดยาฆ่าไรร่วมกับยาป้องกันแบบที่เรา เอาให้ดูในการใช้ประกอบการรักษาหรือว่าประกอบคลิปเพื่อให้เห็นภาพและก็เจ้าของสามารถที่จะ ใช้บริการตามคลินิกทั่วๆไปได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไรในช่องหูแล้วก็ตัวนี้ทำวัคซีนครบตามโปรแกรมแล้วก็ทำให้แมว คิดว่าน่าจะได้ผลในเรื่องของการรักษา ในการรักษา ไรในหูก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ก็จะดีขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลและที่สำคัญก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ